ย่าเราเรียนชิมีเหรอ
ชิมีบอกว่าเปิดไอชิแม่มากเลย หม่ำเท่งโหน่ง Channel ไอชิแม่มากเลย
ย่าเราเรียนชิมีเหรอ
ชิมีบอกว่าเปิดไอชิแม่มากเลย
เชื้อราคืออะไร
ก็คือแม่ปีน่ะ
ย่าพ่อจ๋ามาแล้ว
อยากน็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 ฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอเอ้า วันวันไม่ทำอะไร
ไอสัตว์ ตอนแรกกูคิดว่ากูเป็นคนน่ารัก กูลองไปส่องกระจกดู เอ้า ไอ้เหี้ย หน้าด้าน
ยิ้มก็หน้าก็เชิงงามช่องตาหัวตาบอกพูดคนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้บอกขึ้นยิ้มก็จะได้สิ
Rizky Ayuba Remix. You know I'm
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.